นี่จ้า ผิวหน้าคุณป้าเพิ่นสินอนแล้ว อาบน้ำเตรียมนอนเรียบร้อยนะคะ โบกขมิ้นไปจ้า ตัวนี้นี่ สลายฝ้ากระดีแฮงเด้อค่ะ เบิ่งติล่ะผิวหน้าเพิ่น แบบฉ่ำวาวมากจ้า ป้าเพิ่งอาบน้ำแล้วนะคะ มาแต่ไฮ่มาแต่สวน ลงขมิ้นก่อนนอน ตัวขมิ้นนะคะ แนะนำเลยสูตรนี้นะคะ คิดค้นโดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่เป็นฝ้าหนาๆ นะคะ กระลึกๆ ผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ใช้ตัวไหนไม่ดีขึ้น ใช้ตัวไหนไม่หายนะคะ เป็นมานาน 5 ปี 10 ปี กุ้งอยากแนะนำเลยค่ะ ดูสิคะหน้าคุณป้าวัย 50 นะคะ ผิวหน้าฉ่ำนะคะ หน้าเต่งตึงนะคะ ผิวหน้ากระจ่างใส แต่ก่อนจะบอกเลยว่าฝ้าหนามาก กระหนามากนะคะ แถมผิวหน้ายังแดงอีกเนาะป้าเนาะ ป๊าด ผิวหน้าเจ้าเป็นตาออนซอนเนาะ นี่นะคะ เซตนี้เลยนะคะ เป็นขมิ้นสดแถมกันแดดนะคะ เซตนี้เซตสลายฝ้านะคะ 7 วัน 14 วันเห็นผลชัดเจนเลยนะคะ 1 แถม 1 นะคะ ป้าแนะนำหน่อย มีตัวไหนบ้าง
มีครีมกันแดด
กับครีมขมิ้นนะคะ จ้ะ 1 แถม 1 99 บาทนะคะ ราคาดีแบบนี้ห้ามเลื่อนผ่านเลยนะคะ อยากให้ทดลองนะคะ คุณแม่คุณป้านะคะ ฝ้าหนาๆ กระลึกๆ อยากมีผิวหน้าที่ใสแบบนี้นะคะ ต้องลองนะคะ แนะนำเลย โปรใช้ต่อเนื่องไปเลยนะคะ ซื้อไปตุนเลย 3 แถม 3 290 บาท